สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุวนิชธีรศักดิ์วิชยา ที่ปรึกษาสาขาวิชามะเร็งวิทยานรีเวช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดของอวัยวะสืบพันธุ์สตรี ซึ่งอยู่บริเวณอุ้งเชิงกราน ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเราเห็นว่าอุบัติการเนี่ยลดลงอย่างเด่นชัด การเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี และในขณะเดียวกันเรามีแนวทางในการป้องกัน จึงทำให้เราสามารถที่จะตรวจพบผู้ป่วยได้ตั้งแต่ระยะก่อนเป็นมะเร็ง เอช พี วี นี่เป็นไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งชอบแฝงตัวอยู่บริเวณปากมดลูกของผู้หญิง ซึ่งถ้าหากผู้หญิงคนนั้นไม่มีภูมิคุ้มกัน ก็จะทำให้เซลล์มีการเปลี่ยนแปลง จากระยะเซลล์ก่อนเป็นมะเร็งจนถึงเป็นมะเร็งได้ อย่างไรก็ตามแต่เรามีการตรวจคัดกรองด้วยการเก็บเซลล์บริเวณปากมดลูกไปตรวจ รวมถึงการตรวจหาว่ามีการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี หรือไม่ ซึ่งการตรวจนี้ปัจจุบันเนี่ยสามารถตรวจได้ทั้งโดยแพทย์และผู้หญิงคนนั้นเอง ไวรัส เอช พี วี สายพันธุ์ สิบหก สิบแปด เป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งปากมดลูก และ วัคซีนในท้องตลาดทุกชนิดสามารถครอบคลุมทั้งสองสายพันธุ์นี้ การฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก สามารถฉีดได้ตั้งแต่เด็กอายุ เก้า ขวบ ส่วนในหญิงวัยเจริญพันธุ์การฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกควรจะร่วมกันกับการตรวจคัดกรองไปด้วย เพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูกในอนาคตค่ะ